สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวนี่เลยค่ะ กระเป๋าตรงหน้ากุ้งนะคะ ก็คือกระเป๋าของ Prada นั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่นะคะ หน้าตาด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นหนังซาเฟียโนนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแผ่น plate ที่เป็นคำว่า Prada นะคะ เพจจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยตัวโลหะนะคะ หรืออะไหล่สีทองนะคะ ซึ่งเป็นสีทองที่เหมือนกับสายแล้วก็ซิปของกระเป๋านะคะ ด้านข้างกระเป๋าก็เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก้นกระเป๋านะคะ แล้วก็ด้านบนกระเป๋า เดี๋ยวเราไปดูขนาดกันนิดนึงนะคะ ขนาดของกระเป๋า ขนาดนะคะจากซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ จะอยู่ที่ 25 เซนนะคะ ความสูงจากบนลงล่างตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 14 เซนนะคะ ส่วนความหนาของกระเป๋านะคะ จากซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ จะอยู่ที่ 4.5 เซนนะคะ ตัวกระเป๋านะคะก็เป็นผ้าไนลอนนะคะ ซึ่งเป็นแบบเหมือนวัสดุที่ดังของ Prada อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีสายโซ่แบบนี้มาให้นะคะ สายโซ่นะคะจะเป็นสายโซ่ยาวนะคะ ไม่สามารถปรับระดับได้แต่สามารถถอดออกจากตัวกระเป๋าได้นะคะ เพราะว่าเขาแบบเกี่ยวกันอย่างนี้นะคะ คือเนื่องจากสายโซ่ค่ะสามารถถอดออกจากกันได้นะคะทำให้กระเป๋าทรงนี้ค่ะ เราสามารถใช้แบบ cross body แบบก็คือสะพายแบบนี้ได้ หรือสะพายไหล่ได้ หรือจะถือเป็นคลัตช์ก็ได้นะคะ ด้วยการถอดเนี่ยค่ะ ถอดโซ่ออกจากกระเป๋า ตัวโซ่นะคะ ความยาวโซ่นะคะ เขาไม่ได้บอกมาเดี๋ยวกุ้งวัดให้ละกันนะคะ ความยาวโซ่กุ้งวัดตั้งแต่ตัวที่ตะขอเกี่ยวเลยนะคะ จากด้านหนึ่งไปถึงอีกด้านหนึ่งความยาวโซ่นะคะ กุ้งวัดให้แล้วนะคะ กุ้งวัดจากด้านนี้เลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ตัวตะขอเกี่ยวตรงนี้นะคะ จนถึงตะขอเกี่ยวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งยาวสุดได้ 115 เซนนะคะอ่ะเดี๋ยวกุ้งให้ดูนะคะว่าใส่อะไรได้บ้าง ตัวกระเป๋านะคะ เวลาเราเปิดนะคะ ก็จะเปิดแบบนี้นะคะ ก็จะมีตัวแม่เหล็กอะค่ะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นซิปแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวซิปนะคะเขาจะแบบปากอะค่อนข้างจะแคบกว่าตัวกระเป๋านิดนึงนะคะอ่ะใส่ iPhone นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดใส่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคือกระเป๋ามีความยาวนะคะ แล้วเดี๋ยวใส่กระเป๋าตังใบยาวให้ดูนะคะ ว่าใส่ได้หรือเปล่า นี่นะคะ กระเป๋าตังใบยาว เดี๋ยวกุ้งเทียบให้ดูก่อนนี่ ถ้าเทียบก็ดูก็จะเหมือนใส่ได้เหลือๆนะคะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูกันค่ะ กระเป๋าตังใบยาวใส่ได้นะคะ แต่ว่าตรงปากกระเป๋าตรงที่เป็นซิปอะค่ะ อาจจะต้องแบบเหมือนจัดระเบียบหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวซิปค่อนข้างที่จะแคบกว่าตัวกระเป๋าพอสมควรนะคะกระเป๋าตังใบยาวใส่ได้ใบสั้นใส่ได้อย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวลอง iPad นิดนึง iPad mini นะคะ เอ้ยทุกคนมันใส่ iPad mini ได้ด้วยอะ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบไม่ใส่เคสเนาะอาจจะต้องจัดระเบียบนิดนึงนะคะ ใส่ได้ใส่ iPad mini ได้คือแบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะ คิดว่าจะใส่ไม่ได้ถ้าเกิดแบบใครที่แบบชอบใช้ iPad mini ในการทำงานแล้วก็อยากพกใบนี้ไปด้วยก็คิดว่าก็คงได้นะคะ ก็ลองหาเคสแบบ เคสที่บางๆดูนะคะ กุ้งเนื่องจากเมื่อกี้กุ้งไม่ได้ใส่เคสให้ดูก็เลยใส่ได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง1ช่องซึ่งมีความแบบคือความลึกอะเท่าตัวกระเป๋าเลย คือคิดว่าใส่การ์ดใส่อะไรพวกนี้ค่ะ ได้สำหรับสิ่งที่เราใช้บ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ใส่ช่องด้านหน้าได้ ตัวซิปด้านในนะคะ ก็จะมีช่องพอเราเปิดซิปด้านในไปแล้วก็จะมีช่อง1ช่องฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องซิปอีก1ช่องฝั่งนี้นะคะแล้วก็ตัวในช่องซิปนะคะก็จะมีป้ายขาวของ Prada นะคะ ที่เป็นตัวเลขค่ะอยู่ด้านใน ซึ่งอันนี้ไม่น่าจะเห็นอยู่แล้วนะ เดี๋ยวกุ้งลองสะพายให้ดูนะคะว่าสะพายแล้วเป็นแบบไหน นี่นะคะสำหรับตัวกุ้งแล้วอันนี้เป็นสะพายข้างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็คือกุ้งสูง 160 เซนนะคะ ถ้าเกิดสะพาย crossbody นะคะ ก็จะมีความเต๋อขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ ความยาวประมาณนี้สำหรับกุ้งสูง 160 เซนกุ้งมองว่ามันกำลังแบบพอดีนะสำหรับกุ้งชอบอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็กระเป๋าค่อนข้างมีน้ำหนักเบา ใส่ของได้เยอะจุของได้เยอะนะคะ แล้วก็คือรุ่นนี้นะคะคือแบบมันใช้งานง่ายมันไม่ต้องดูแลแล้วฟังก์ชันเมื่อกี้ก็แบบเยอะอยู่นะคะ แอบใส่ iPad mini ก็ใส่ได้นะคะ ใครใช้ใบนี้กันอยู่นะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะคะ ว่าแบบใช้แล้วเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ดูแลรักษายากไหมหรือใครที่กำลังมองหาใบนี้นะคะ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยดูว่าแบบกังวลเรื่องอะไรอะไรเงี้ยค่ะเผื่อคนที่เขามีประสบการณ์จะได้มาแชร์ไอเดียกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ